สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดยนายถวิลบุญประสบ อดีตประธานเยาวชนบ้านหมากแข้ง เรื่องช่วยนักบินออกจากเฮลิคอปเตอร์
ผมถวิลบุญประสบนะครับประธานเยาวชนของหมู่บ้านหมากแข้งนะครับ ณวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเก้า ช่วงนั้นมีฮอตกอยู่ในหมู่บ้านผมก็ยืนอยู่แถวๆนั้นแหละ หลังจากที่มีฮอมาลงฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งก็เห็น
นายทหารและพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเดินมาที่บริเวณเครื่องตกนะครับแล้วก็มาสอบถามอะไรต่างๆจากคนที่อยู่แถวนั้นผมเองก็ยืนฟังอยู่ไม่ห่างเท่าไหร่หรอกได้ถ่ายรูปเสร็จแล้วถามว่าเครื่องถูกบ้านกี่หลังก็ย้อนไปก่อนนั้นทหารนักบินก็ได้รับบาดเจ็บผมคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมได้ไปช่วยนักบินออกจากเครื่องแล้วก็ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเช่นเอาเกลือแกงเนี่ยใส่น้ำกรอกคนเจ็บนักบินบาดเจ็บมากถึงสองคนแล้วก็เล็กน้อยอีกคนหนึ่งก็ได้ช่วยออกจากพื้นที่กว่าเครื่องจะระเบิดอะไรทำนองเนี้ยออกมาปฐมพยาบาลกันจนปลอดภัยแล้วก็ได้นำส่งขึ้นไปบนฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งนะครับก็ได้เล่าให้ทหารที่มากับพระองค์ได้ฟัง